คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ของค่ายกัสเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นคือละครเรื่องพลับพลึงสีชมพู ซึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งของแมมแคทเลียแมคอินทอชและนักแสดงมากความสามารถอย่างแอนดรูว์เกรกสันโดยมีนางเอกอย่างไอซ์อามินามาประกบคู่เป็นครั้งแรก รวมไปถึงนักแสดงอีกมากมาย พิธีบวงสรวงดำเนินไปอย่างปกติ
พุทธายะทิวาปมังโหตุโคนามะตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบวงสวงบูชาเทวดาเทวาโสกตาอุรานังตุเตสาโนยังวัตวาเทวาโสกตาอุรานัง โอมติวรังเทวายังจักขะตุมังโหตุ
ฉันทำผมมาตั้ง2 ชั่วโมงจะบ้าเหรอฉันก็ต้องหลบสิ
แอะแอะ ชาวบ้านชาวเมืองเขามีแต่คนอยากได้รับน้ำมนต์เป็นสิริมงคล แต่นี่ซ่อนตัวสมิธเพราะกลัวผมที่ทำมาตั้ง2 ชั่วโมงจะเสียทรง แอะกบกิบคะ คราวหน้าพกหมวกคลุมอาบน้ำมาด้วยเลยนะคะกบเก็บ
หลบไปให้พ้นดีกว่า
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเสื้อสีฝุ่น ซึ่งในวันนี้มีการถ่ายทำฉากแห่ขันหมาก ซึ่งเป็นฉากที่สนุกสนานเป็นอย่างมาก นักแสดงที่มาเข้าฉากในวันนี้ต่างก็เตรียมมุกมาเล่นเสริมในฉากกันใหญ่
โอ้ย ก๊อกก๊อกถึกก๊อกก๊อกถึกก๊อกถึกก๊อกถึกก๊อกนะ
แล้ววงอยู่ไหนอะ วงกองยาวอยู่ไหนวงกองยาวอยู่ไหน
เอาอุปกรณ์ไหม
เดี๋ยวผมเจอแล้ว
เฮ้ย
แต่วง
ขอขันใบหนึ่ง มา
กระลอนมีกระลอนน้ำอะกระลอนน้ำก็ได้ใครเป็นตัวโดน
นี่ไงนี่ไงก๊อกถามอีกเหรอก๊อกก๊อก ก๊อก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  ดนตรีมา
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพอ
นี่ไงขันนี่ไงเอามาดิ
เฮ้ย
นี่ไง
ทางไม่ทันเอาตรง
นี่ไงแก้วแก้วแก้วมาแก้วแก้ว ได้แล้วครบแล้วเนี่ย
ใช่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ดนตรีดินเต็มเลยเต็มเลย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาโอ๊ยวงกองยาวกองยาว
บอม ไม่มีจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาจ้างเรางั้นเดี๋ยวหาแถวนี้ก็ได้นี่ไงได้แล้วฉันได้อย่างแล้วเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 เดี๋ยว
อะไรอะ
หัวคนไม่ใช่หัวกอง เฮ้ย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 
ไอ้มุกร้องเพลงเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มุกหาอุปกรณ์มาทำเสียงดนตรีเพื่อแห่ขันหมากเนี่ยสิ
เฮ้ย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 
ก่อนจะถ่ายช่วยเช็คพี่เขาอีกทีนะคะว่ายังจำบ้านเลขที่ตัวเองได้หรือเปล่า
พี่ยังจำบทได้อยู่หรือเปล่าคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ฉากแห่ขันหมาก แอะซึ่งถ่ายไปพร้อมๆอาการมึนงงปนระบมของใครบางคนผ่านพ้นไป ในช่วงที่รอเซตฉากต่อไป จะมีอะไรน่าสนใจไปกว่าการรวมตัวกันถ่ายรูปเล่น
ดูทีวีสีช่อง 3แล้วค่ะ
รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า300 โล คงจะต้องเป็นสะพานคอนกรีตเท่านั้นถึงจะรับน้ำหนักได้ แต่ที่น่าเจ็บใจแทนพี่เหมียวก็คือสิ่งนี้
ตัวใครตัวมัน
พี่เหมียวคะ คงจะพอรู้แล้วนะคะว่าใครรักพี่จริง
ทำไมถึงทำกับฉันได้